สวัสดีค่ะ กิ๊กจากคริสตัลวัสดุก่อสร้างค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้อมจากคริสตัลวัสดุก่อสร้างค่ะ ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการสนามกอล์ฟเลดวูดสมุทรปราการค่ะ เป็นของลูกค้าบริษัทอรุณเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรัคชั่นจำกัดค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกใช้คอนกรีตยี่ห้อฟาสคอนกรีตค่ะ คอนกรีตผสมเสร็จ Post-tension Strength 380 Cube สลัมปั๊มค่ะจำนวนทั้งหมด 96 คิวนะคะ เทเป็นอาคารซุ้มน้ำชั้น 2 ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศหน้างานกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้อยู่กับพี่การแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เนื่องจากว่าอ้อมไม่มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมบรรยากาศหน้างานนะคะพี่การอยากให้พี่การพูดถึงรายละเอียดหน้างานวันนี้หน่อยค่ะ
ก็หน้างานวันนี้เป็นงานเทพื้นโพสครับ เป็น post-tension สำหรับงานดาดฟ้าของอาคารเป็นอาคารสนามกอล์ฟเลควูดซึ่ง เราใช้ ปั๊มแล้วก็คอนกรีตของ ฟาสคอนกรีตครับ ผมว่ามันสะดวกตรงที่ว่า เราได้ใช้แบบ ครบวงจรในครั้งเดียว
ค่ะ
ไม่ต้องไปหาปั๊มเจ้าหนึ่งคอนกรีตเจ้าหนึ่งอะไรครับ
ค่ะ เห็นว่าเป็นงานเทอาคารซุ้มน้ำสองชั้นนะคะ อันนี้เห็นว่ามีใช้ปั๊มด้วย เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศการทำงาน
ก็ ผมดีครับคือผมเคยได้ใช้ตัวคอนกรีตข
ค่ะ
องฟ้าตั้งแต่งานถนน
ค่ะ
ในโครงการอยู่แล้วครับ
ค่ะ
มาตรงนี้ก็ยิ่งผมว่า สะดวกครับสะดวกแล้วก็ ง่ายต่อการทำงานได้เยอะเลยครับ
ค่ะก่อนจะจากกันวันนี้อ้อมก็อยากให้พี่การฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะเผื่อว่าเพื่อนๆพี่ที่กำลังมองหาผู้รับเหมาอยู่ค่ะพี่การ
เข้าไปที่เพจ Facebook ครับของบริษัท เขียนว่าบริษัทอรุณเอนจิเนียริ่งครับ รับออกแบบก่อสร้างทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่บ้านโรงงานอาคาร แล้วก็ พวกแบบงานเสริมอย่างถนนหรืออื่นๆด้วยครับ
ค่ะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อพี่การได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้อ้อมต้องขอขอบพระคุณพี่การมากเลยนะคะ ที่สละเวลามาให้อ้อมสัมภาษณ์ค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้อ้อมไม่รบกวนเวลาแล้วนะคะพี่การสวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะบรรยากาศที่อ้อมพาเยี่ยมชมวันนี้ ตอนนี้นะคะ เราได้มีการให้บริการเช่าปั๊มด้วยค่ะ ลูกค้าคอนกรีตท่านไหนนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่ออ้อมเข้ามาได้เลยค่ะ และลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากให้อ้อมเข้าไปเยี่ยมชมบรรยากาศแบบนี้ สามารถติดต่อเราได้ที่ไหนคะพี่กิ๊ก
ค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจก็สามารถติดต่อเราได้ที่ Inbox Page หรือ Line Official หรือโทรหาเราได้ที่เบอร์ 0659309807 ค่ะ และอีกเบอร์นะคะเป็นเบอร์ 0614729807 ค่ะ เรายินดีเข้าไปถ่ายทำบรรยากาศหน้างานแบบนี้ให้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่สงสัยและอยากจะสอบถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับอ้อมแล้วก็พี่กิ๊กด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดี